สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ราชกิจจา โปรดเกล้าแต่งตั้งสวสามคนเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนหกสี่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาจำนวนสองร้อยห้าสิบคนตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนื่องด้วยพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมพลเรือเอกชาติชายศรีวรคารผู้บัญชาการทหารเรือและพลอากาศเอกแอร์บูลสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยตำแหน่งได้ผลจากตำแหน่งที่ดำรงอยู่เนื่องจากเกษียณอายุราชการจึงเป็นเหตุให้ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาว่างลงอาศัยอำนาจตามความในมาตราสองร้อยหกสิบเก้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาแทนตำแหน่งที่ว่างดังต่อไปนี้หนึ่ง พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหม สอง พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือ สาม พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นปีที่หกในรัชกาลปัจจุบันผู้สนองพระบรมราชโองการพรเพชรวิชิตชนชัยประธานวุฒิสภาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ